คุณบ้าไปแล้ว ฉันอยากทำงานกับคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะอุทิศตัวเอง
ปานของคุณอยู่ไหนหลังหูของคุณไม่มีปาน
ปานอะไร จุนโมเฉิน คุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ โชคดีที่คุณแจกสามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ มิฉะนั้นคุณจะต้องสวมปานที่น่าเกลียดนี้ไปเจอคน ไม่เป็นไร แค่ตัวเลขสีที่ลึกกว่านิดหน่อย ฉันจะใช้มัน เสร็จแล้ว ปรากฏว่าเขากำลังมองหาคนที่อาศัยปาน โชคดีที่ฉันปกปิดไว้ล่วงหน้า ไม่งั้นจะเย็น
คุณไม่ใช่คนนั้นจริงๆ
เจ้าชาย ฉันไม่ได้จริงๆ คนที่คุณตามหา
ดูเหมือนว่าเธอจะทำไม่ใช่ผู้หญิงในคืนนั้น
ดังนั้น ความร่วมมือ
ฉันทำงานกับคุณได้แต่ฉันมีเงื่อนไข
สามารถ อย่าบอกว่าเป็นเงื่อนไข แม้แต่สิบก็ทำได้
เงื่อนไขของฉันคือหลังจากโค่นเจ้าชายคุณต้องริเริ่มยกเลิกสัญญาการแต่งงาน
เฉิง เจ้าชายระวัง
เจ้าชายระวังเราซุ่มโจมตี
เขาเอง ฟาบาท ฉันเอามาให้ เค้กถั่วเขียวที่คุณชอบ เจ้าชาย พวกเขามาจากคฤหาสน์ของเจ้าชาย
คุณรู้ศิลปะการต่อสู้จริงๆ
แน่นอน ไม่งั้นจะอายแค่ไหน คุยเรื่องความร่วมมือกับคุณ
ความตายใกล้เข้ามาแล้วยังคงปากแข็ง
หลบนกฟีนิกซ์คุณบาดเจ็บ
ไม่ต้องห่วงฉัน ไปตามมือสังหาร
ฆ่าพวกมันทั้งหมดให้ฉัน
เจ้าชาย
ออกจากป่านำกลับไปสอบปากคำ
ใช่
เก้าเจ้าชายคุณชูแผลไม่ลึก
ได้รับบาดเจ็บที่ผิวหนังเพียงบางส่วน
แต่ก็ยังต้องพักผ่อน
รู้ว่าลงไปเถอะ
เจ้าชาย มันเจ็บ
เนื้อขมนอกจากนี้ยังมีค่าสำหรับกษัตริย์ที่จะหวงแหน